ติดตามเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Money Insight ในเบรกสุดท้ายนะคะมาเกาะติดกันสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีหน้านะคะวันนี้ไปพูดคุยพร้อมกันค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาเศรษฐปราโมทนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือ NIDA ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับปีใหม่ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะฮะเรามาประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจในมุมมองต่างๆมิติต่างๆ
ครับ
ว่าอาจารย์มองอย่างไรบ้างกับเศรษฐกิจปีหน้านะฮะ
ครับ
สองพันสิบเอ็ด อาจารย์มองยังไงครับ จี ดี พี ก่อนเลย
เริ่มสงเสียเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ค่ะ
โอเคครับก็ในตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองทำการศึกษาดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูเนี่ยอันนี้เริ่มต้นก่อนก็คือการรีวิวในส่วนของผลการพยากรณ์โดยหน่วยงานหลักๆก็คืออย่างเช่นของปกติหน่วยงานหลักภาครัฐที่มีการศึกษาเกี่ยวกับไอ้พวก
ครับ ครับ
อ่าแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาคแล้วก็มีการพยากรณ์อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีแบงก์ชาติ
ครับ
ค่ะ
มีสภาพัฒน์แล้วก็มีอ่าสศค
สภาพัฒน์
ใช่ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ประเมินออกมาใกล้ๆกันก็คือเศรษฐกิจประมาณ
อืม
สามถึงห้า
อือฮึ
ในปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผมลองคำนวณดูเนี่ยจากตัวแบบของ NIDA เนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณถ้าเกิด จี ดี พี เนี่ยประมาณ สามจุดหก
อ่าครับอ่าของของปีนี้แถมด้วยเลยฮะอาจารย์
อืม
ของปีนี้เนี่ยก็จริงๆปีนี้เนี่ยก็ไม่เรียกว่าพยากรณ์เท่าไหร่แล้วเพราะว่า
อ่ามันมันค่อนข้างชัดแล้ว
ชัดเจนละ
ค่อนข้างชัดแล้วก็คือตัวเลขมันมีพวก leading indicator แล้วก็มีตัวเลขจริงของสามไตรมาสแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ที่ผมลองคำนวณดูก็ เจ็ดจุดแปด นะฮะ
อ่าอันนี้ก็คือตัวเลขก็ใกล้เคียงคือ
ใช่
สองพันสิบ เนี่ยใกล้เคียงกับทุกทุกเจ้าแล้วแต่
ใช่
สองพันสิบเอ็ด
ใช่
นี่ยังมียังมีความเหลื่อมล้ำแตกต่างกันอยู่พอสมควรตรงนี้เกิดจากอะไรครับอาจารย์
ใช่ ใช่ เป็นเลนส์ก็คือสองสิบเอ็ดเนี่ยปัจจัยเสี่ยงเนื่องจากเหตุการณ์ยังไม่เกิดเนี่ย
อ่า
หลายคนก็จะมีการประเมินปัจจัยเสี่ยงที่มีความแตกต่างกัน
อื
ครับ
ใช่จะเห็นได้ว่าบางคนมีการประเมินปัจจัยเสี่ยงที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ย
ม
อ่าครับ
ก็จะมีช่วงในการพยากรณ์ที่กว้างอย่างเช่นของแบงก์ชาติเนี่ย
อ่าใช่ ครับ
ค่ะ
บางหน่วยงานมีการประเมินปัจจัยเสี่ยงที่
แคบหน่อย
น้อยกว่า ก็จะมีเลนส์ที่
อ่า สภาพัฒน์ก็แคบหน่อย
แคบหน่อยใช่อันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองในเกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัจจัยเสี่ยงของแต่ละหน่วย
ครับ อ่า
อืม
งาน
ฮะแต่เห็นอาจารย์ให้เป็นจุดเลยก็คือ สามจุดหกแต่นี้เราเราให้ค่า
ใช่เพราะว่า
error ไว้เยอะไหมฮะ
ก็อย่างตอนนี้เนี่ยเนื่องจาก การพยากรณ์ของผมเนี่ยยังคล้ายๆกับว่า ยังไม่มี record นานเหมือนกับของที่อื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาในการประเมินความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยผมจะ
อ๋อครับ
เน้นประเมินเป็นจุดก่อน
อืมครับ
อืมยังไม่ได้ให้เป็นกรอบไว้
เออ ใช่เพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยมุมมองความเสี่ยงของผมเนี่ยยัง ยังไม่มากพอที่จะเอามาทำเป็นเป็นโมเดลได้
อ่าครับเราก็คือสมมติฐานบนบนเคสกลางๆว่าว่าไม่ได้เกิดอะไรที่มันดีมากหรือว่าแย่มากจนเกินไปเอากลางๆประมาณนี้
ใช่ ใช่ ใช่เพราะอย่างปกติในหน่วยงานอื่นที่เขามีการพยากรณ์เนี่ยเริ่มต้นพยากรณ์เขาจะพยากรณ์มาเป็นจุดก่อนว่า
ครับ อ่าครับ
จากข้อมูลเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยละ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 ล่าสุดเนี่ยแล้วก็คำนวณตัวแบบต่างๆเนี่ย
จุดกลางประมาณไหน ครับ
ค่าพยากรณ์ที่น่าจะเป็นที่สุดคือคืออะไรหลังจากนั้นก็มีการคำนวณโดยการบวกเพิ่มความเสี่ยงในมุมมองของเขาแล้วก็บวกกับ record ในอดีตของเขาว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
อื
เขาประเมินว่าโมเดลเขา
อ่า
record ในอดีตเนี่ยมีความ
ม
ฮะ
คลาดเคลื่อนเท่าไหร่ยังไงที่ใช้แล้วก็สองความเสี่ยงปัจจุบันมันมากหรือว่าน้อยกว่าที่เคยประเมินในอดีตแล้วก็มีการ
ครับ
ค่ะ
ปรับตัวนี้
อือหือ
ครับ
อันนี้ก็คือ รูปแบบที่ใช้ในการพยากรณ์เศรษฐกิจโมเดลโดยพื้นฐาน
อ่าครับ
ค่ะ และอย่างนี้
ซึ่งนี้ ครับ
ค่ะ อาจารย์พูดถึงปัจจัยเสี่ยงในปีหน้า ซึ่งก็ต้องบวกเข้าไปในโมเดลด้วย หนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองหลายคนก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ เรามองทิศทางในปีนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่
ปลายปีนี้ต่อเนื่องไปปีหน้าเงินเฟ้อน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะก็อันนี้นอกจากตัวของ จี ดี พี growth แล้วเนี่ยเวลาที่วิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคเนี่ยปัจจัยที่ให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเงินเฟ้อเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของการดำเนินนโยบายการเงินหลังๆเนี่ยเรามีการดำเนินนโยบายในลักษณะของการที่เป็น
ครับ
inflation targeting
อืม
เพราะนโยบายก็จะมีการ
อ่าอย่างชัดเจน
response ต่อเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเงินเฟ้อก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
ครับ ครับ
และก็หลายคนให้ความกังวลอยู่
อ่าครับผม ครับ
อยู่ในปีหน้าเนี่ยมุมมองที่ออกมาในหลายหน่วยงานก็ใกล้เคียงกันก็คือเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นจากปีนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อย่างปีนี้เนี่ยเราเห็นเงินเฟ้อตอนต้นปีเนี่ยระดับศูนย์จุดนิดๆอะไรเงี้ย
อืมเราเงินเฟ้อพื้นฐาน
ในกรณีก็ใช่ในกรณีของเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อทั่วไปก็ไม่เยอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะแต่ว่าพอปลายปีเนี่ยเราจะเห็นการปรับตัวของเงินเฟ้อที่มันมันเร็วเร็วขึ้นอย่างหนึ่งก็คือตัวของอ่าราคาน้ำมัน
น้ำมัน
ที่ปรับตัวสูงขึ้นซึ่งอันนี้มีผลต่ออ่าราคาสินค้าพวกพลังงานและก็มีผลต่อตัวของเงินเฟ้อทั่วไป
อ่าฮะ
แต่อันนึงที่น่าจะประมองก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยเริ่มมีสัญญาณในการที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อ
ครับ
นะ
ืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากการปรับเพิ่มขึ้นของต้นทุนการผลิต
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะมาจากไอตัวของน้ำมันที่เป็นทางอ้อมอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันต่อมาก็คือในส่วนของทางด้านค่าจ้างแรงงานที่ค่อยๆทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ลักษณะของตลาดแรงงานของเราอาจจะต่างจากของประเทศอื่นก็คือของเราปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มไทยแล้ว ทางด้านตัวของอัตราการจ้างงานเนี่ยพอเทียบกับการว่างงานทั้งหมดเนี่ยแต่การว่างงานถึงแม้จะมี
ครับ ครับ
crisis ในปีก่อนเนี่ยว่างงานเราไม่ไม่ค่อยกระดิกเท่าไหร่
ใช่
อืม
และพอเราเศรษฐกิจเริ่ม rebound เนี่ยการว่างงานก็
ก็แต่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์แถวๆเนี้ย
ก็ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจมันเริ่มขยายตัวไปเนี่ย
นะฮะ ฮะ ครับ
ตัวของการเรียกร้องในส่วนของค่าจ้างเนี่ยจะ
มันจะยิ่งเพิ่มขึ้น
มากขึ้น
มีมากขึ้นใช่
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นใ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 นปีหน้า
ครับอาจารย์พยากรณ์ยังไงบ้างกับเงินเฟ้อทั่วไปเงินเฟ้อพื้นฐาน
อืม
เงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยอันนี้โดยทั่วไปคิดว่าน่าจะสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยทั่วไปกรอบของแบงก์ชาติถึงแม้อยู่ระดับ
ครับ
ศูนย์จุดห้า ถึง สาม เนี่ยแต่กรอบที่เขามองค่ากลางก็จะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืมนี่คือ
ครับ
อันนี้เลยเห็นได้ว่ามันมันมันน่าจะมีการปรับตัวที่ค่อนข้างสูง
เงินเฟ้อพื้นฐาน
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ปีหน้าน่าจะเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ไป
อืม
นะซึ่งอันนี้จะมีผลต่อการนโยบายค่อนข้างชัดเจน
ครับแต่อาจารย์มองว่าเงินเฟ้อทั่วไปจะลดลงจากปีนี้
ก็ส่วนหนึ่งผมมองว่าราคาน้ำมันมันจะปรับตัวในอัตราที่ลดลงจากปีที่แล้ว
ทรงๆ
อ่าครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือราคาไอตัวของ อาหารเนี่ยปีแล้วราคาอาหารเนี่ยสูงขึ้นเยอะ นะแต่อันนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะในการพยากรณ์เพราะว่า
ครับ อ่าใช่
ราคาอาหารกับราคาน้ำมันเนี่ยเป็นปัจจัยที่เราพยากรณ์ได้ค่อนข้างยาก
มันมัน ใช่
ใช่ อย่าง
มีปัจจัยเข้ามาแป๊บเดียวมันก็ไปละ
ใช่อย่างเมื่อกี้มีสกู๊ปเรื่องราคาน้ำตาลอะไรใช่ไหมก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวอย่างว่าเศรษฐกิจเกษตรบางทีเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมัน
อืมใช่ค่ะ
ครับ
เร็วมากซึ่งอันนี้ผมพยายามประเมินแบบ
ครับ ครับ
กลางๆไว้ก่อนว่า
ครับครับ
อืม
มันจะขึ้นในอัตราที่น้อยกว่าปีที่แล้วแต่
อ่า
ก็เลย
ถ้าเกิดมันยังขึ้นสูงอยู่เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็เงินเฟ้อพื้นฐานก็เงินเฟ้อทั่วไปก็อาจจะเร่งตัวขึ้นมาได้
อืม ส่วนใหญ่เขาก็จะดูกันในส่วนของเงินเฟ้อพื้นฐานที่ตัดพวก
ครับ
ปัจจัยที่ส่งผลเหล่านี้ออกไปแล้ว
คือถ้าเกิดจะใช้ในการดำเนินนโยบายดูเงินเฟ้อพื้นฐาน
อาหารพลังงาน อืม ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดดูในแง่ของประชาชนทั่วไปที่ต้องต้องค่าครองชีพดูเงินเฟ้อทั่วไป
ค่าครองชีพอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับต้องดูประกอบกัน
นะ ใช่
ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานอาจารย์มองยังไงฮะปีนี้ปีหน้าน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะจากตัวเลขที่อาจารย์ forecast มา
ก็จากที่ดูเนี่ยปีหน้าก็ที่ผมคาดการณ์ก็น่าจะประมาณ สองจุดห้า ซึ่งค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับในส่วนของปี ที่แล้ว ส่วนหนึ่งก็มาจากหลักๆที่ผมประเมินเนี่ยมาจากปัจจัยก็คือหนึ่งในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและก็มีผลต่อตลาดแรงงานบ้านเราที่ค่อนข้างไทย
อ่าค่าแรงจะเพิ่ม
อันที่สองก็คือนโยบายภาครัฐหลายอย่างที่ออกมาในปีที่แล้วเนี่ยอาจจะมีการยกเลิกในปีหน้าอย่างเช่นการให้เงินอุดหนุนในแง่ของอ่าค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยที่ถ้าเกิดมีการลดมีการยกเลิกตรงนี้
ครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้จะมีผลต่อเงินเฟ้อพื้นฐานที่ปรับตัวขึ้นค่อนข้างค่อนข้างเร็ว
อืม
เพราะว่ามันเป็นผลจากการที่รัฐบาลเข้าไป แคปไอ้ตัวของค่าใช้จ่ายพวกนี้ใช่ซึ่งถ้าเกิดนโยบายพวกนี้ยกเลิกเนี่ยมันมีผลต่อการปรับตัวของเงินเฟ้อตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจน
อ่าใช้จ่ายโดยตรงเลย อืม
ก็เหมือนกับเราตอนที่สองปีที่แล้วเนี่ยเราต้องการลดลดลดเงินเฟ้อ
อืม
โดยการที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงเหมือนกับการยืมเงินเฟ้อในอนาคตมาใช้
ครับ อ่าใช่
ใช่
ครับก็เลยมองว่าปีหน้าแต่กรอบที่หลายๆเจ้ากับอาจารย์มองก็ยังยังไปในทิศทางเดียวกันอยู่
ฮะ ไม่ยังใกล้เคียงกันใช่แต่อันนี้ก็ต้องมีการติดตามว่านโยบายภาครัฐเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการเพิ่มเติมอะไรยังไงในในอนาคต
อืม ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวข้องกับการแทรกแซงค่าราคาสาธารณูปโภคตรงนี้
ค่ะแต่ส่วนมากปีหน้าเขาก็มองว่าเรื่องการส่งออกชะลอตัวลงแน่นอนตัวเลขชัดเจนแล้วแต่ว่าก็จะเอาตัวการบริโภคภายในประเทศกับการลงทุนของภาคเอกชนมาขับเคลื่อน
ครับ
ครับ
แทนอาจารย์มองว่าสองส่วนนี้จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้เราจะประเมินก่อนว่าถ้าเทียบกับปีนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าทุกตัวเนี่ยปรับตัวลดลงหมดอย่างส่วนหนึ่งก็มาจากอ่ามาจากสองสาเหตุสาเหตุแรกก็คือในส่วนของโมเมนตัมในส่วนของการฟื้นตัวเนี่ยปีที่แล้วเราได้เห็นว่าปี
ใช่ค่ะ
สองพันสิบ เนี่ย มันฟื้นตัวจากฐานที่น้อยในปี สองพันเก้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีการปรับตัวเนี่ยมันจะมีการอัตราที่ค่อนข้างเร็ว
ใช่ค่ะ
และก็ตัวแปรอย่างเช่นการบริโภคหรือการลงทุนเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ below standard ใน สองพันแปด สองพันเก้า
อ่า
อืม
มาเพราะฉะนั้นเนี่ยสองพันสิบพอเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นเนี่ยมันเริ่มมีการ
ครับ
pick up
ที่ผ่านมาฐานต่ำอันนี้ก็เลยเห็นการเติบโตชัดเจนสำหรับการบริโภค
ใช่ ใช่แล้วหลายๆคนอย่างบางคนเนี่ยอย่างเช่นการซื้อบ้านหรือการซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนเนี่ย
ครับ
เราได้เห็นว่า สองพันแปด สองพันเก้า หลายคนชะลอตัดสินใจลงเพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่ามีปัจจัยเสี่ยงเยอะพอมาแต่งั้นสองพันสิบก็เลยมีการ
อ่าครับครับ โอ้ปีนี้รถรถยนต์ขายดีมากบ้านช่วงต้นต้นปีก็ขายดีมีมาตรการ
ใช่ ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักที่มีผลให้การบริโภคการลงทุนเนี่ยมันสูงเยอะในในปี
ครับ
สองพันสิบ ซึ่ง สองพันสิบเอ็ด เนี่ยปัจจัยนี้มันจะหายมันมันจะหายไปแล้วเพราะว่าไอ้การปรับฟื้นตัวจากฐานที่ต่ำแล้วก็การที่จะอั้นมาจากปีก่อนๆและมีการ correction เนี่ยมันเริ่มหายไป
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ปัจจัยเสี่ยงก็คือนโยบายการเงินเนี่ยเริ่มมีสัญญาณที่ชัดเจนว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นใช่
ดอกเบี้ยขาขึ้น ครับ
ปีอ่าครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็ขึ้นไป จุดเจ็ดห้า
ครับ
ร้อยละจุดเจ็ดห้า จาก หนึ่งจุดสองห้า เป็น สองเปอร์เซ็นต์
สองครับผม
แล้วก็ที่คาดหมายก็คือปีหน้าก็คงขึ้นต่อเนื่อง ก็
มองจะมองว่ากี่ครั้ง กี่เปอร์เซ็นต์ถึงถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมฮะ
ผมมองว่าน่าจะเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า
ทั้งปีทั้งปี
น่าจะมากกว่าสามครั้งเอ้ยมากกว่ามากกว่าสี่ครั้ง
บางทีอาจจะครั้งหนึ่งจุดห้าก็อาจจะมีอันนี้
โอ
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กั้บตัวเลขที่ที่
อ่
แต่อาจจะยังไม่ใช่
ที่เจอมา
า
ต้นปีใช่ไหมคะอาจจะครึ่งหลังของปีไป
นะฮะใช่ ใช่
ต้องรอดูทั้งทั้งเงินเฟ้อดูทั้งค่าเงินบาท
ใช่อันนี้ก็ก็เราดูใช่แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็
ดูดูจังหวะ
น่าจะขึ้นมา สามจุดห้า
อืม
ผมว่าสามเนี่ยยังไงคงได้เห็น
สามเนี่ยเห็นแน่ๆฮะ
เป็นกรอบที่หลายคนมองไว้
ใช่
เพราะเพราะฉะนั้น
แต่อาจารย์มองว่ามากกว่านั้นสามจุดห้า
สามจุดห้านิดเนาะใช่แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่า อ่าเงินเฟ้อทั่วไปจะมีไอ้เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยจะมีลักษณะเร่งเร่งเร็ว
จะปรับตัวเพิ่มขึ้น
อ๋อแต่อาจารย์มอง
แค่
ช้าเยอะ
ว่าต่อไปจะไม่เห็นการขยับแบบขยักเดียวคืออาจจะเป็นช่วงยาวๆเลยขึ้นทีแบบ
ไหน
มันแล้วแต่จังหวะไงก็อย่างเช่นถ้าเกิด
อืม
ดูเงินเฟ้อพื้นฐาน
ราคาน้ำมันมันเกิดขยับขึ้นมาแรงเนี่ย อาจจะได้เห็น
ก็ต้องขึ้น
ใช่เพราะว่าบางทีราคาน้ำมันมันผันผวนแต่ว่า
ครับ
ถ้าเดิมพื้นฐานของการดำเนินนโยบายเนี่ยจะค่อยๆทีละขยะทีละขยะ
ค่ะ
ใช่
อืม
จะได้ตลาดจะได้ไม่ช็อกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เขาจะมีการส่งสัญญาณมามามาอยู่เรื่อยๆซึ่งอันนี้เป็นเป็นรูปในการดำเนินนโยบายการเงินที่อ่า
ค่ะ อื ม
ที่ใช้อยู่ปัจจุบัน นะ
ครับ
และการลงทุนล่ะคะอาจารย์
การลงทุนก็เท่าที่ดูก็คือยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้าง ถ้าทำก็สูงสูงกว่าตอน สี่ห้าปีที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเรามีปัญหาทางด้านการเมืองอะไรเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีปัจจัยเสี่ยงของการตัดสินใจในการลงทุนเนี่ย
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าเทียบกับปี สองพันสิบ เนี่ยการลงทุนก็จะชะลอตัวลง
ครับ
นะส่วนหนึ่งก็คือมาจากดอกเบี้ยที่เริ่มขยับตัวขึ้น
ใช่
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็มาจากไอ้การลงทุนที่มันอั้นมาในสองปีก่อนหน้านี้มันก็เริ่ม
ค่ะ ทยอยไปแล้ว
ครับ
ขยับไปแล้วใช่
ครับอ่ะตอนนี้เราพูดถึงปีนี้ก็คือ
ฮะ
สองพันสิบ กับปีหน้า สองพันสิบเอ็ด แต่ถ้าเราเราย้อนกลับไปดูยาวๆหน่อย ตัวเลขเพื่อให้เห็นเทรนด์ที่ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยระยะยาวหน่อยสัก สี่ห้า ปี เห็นว่าอาจารย์มีตัวเลขมันด้วยเป็นยังไงครับอาจารย์
อ๋อ อนาคตหรือว่าในอดีตนะ
ทั้งทั้งอดีตและอนาคตเลยฮะ อดีตที่ผ่านมาเทรนด์มันมันมีความชัดเจนไหมฮะหรือว่ามันผันผวน
ก็ ก็
โดนพิษเศรษฐกิจไป
ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ สองพันหก ถึง สองพันสิบ ประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างผันผวนเหมือนกันเพราะว่ามีปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเข้ามาหลายอย่างอย่าง
ครับ
ทั้งศึกในแล้วก็ศึกนอก
เช่น ใช่ สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยเราจะได้เห็นปัจจัยภายในเนี่ยมีบทบาทสำคัญเยอะ
ครับ
ทั้งแง่ของการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและนี่มีผลในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ สองพันแปด สองพันเก้า เราก็ได้เจอปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกที่สำคัญเกี่ยว
อ่า
เศรษฐกิจ
กับเศรษฐกิจโลก
ค่ะ
ฮะ
สองพันสิบ เราก็เริ่มมีการฟื้นตัวเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ฮะซึ่งปัจจัยเสี่ยงพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดดูในอนาคตเนี่ย ฮะถ้าเรามองว่าปัจจัยเสี่ยงมันจะเริ่มค่อยๆค่อยๆหายไปนี่มองในแง่ดีนะ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือเศรษฐกิจมันก็จะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวอย่าง สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ย
ค่ะ
จะค่อยฟื้นตัวจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเป็นห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนมองว่าไอ้
อ่า
long term growth ของบ้านเราเนี่ยก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ห้าจุดห้า
ค่ะ
มันควรจะต้องอยู่แถวนี้
อะไรเงี้ย ใช่ถ้าเกิดเศรษฐกิจปัจจัยเสี่ยงที่มันกดดันในเชิงลบเนี่ยมันมันหายหายไป
มันหายไป
อือหือ
นะฮะ
ศักยภาพเราอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อปี
ประมาณใช่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดดูจาก
ค่ะ
record ในอดีตที่ผ่านมาดูจากไอ้ตัวของการเติบโตของทางด้านประสิทธิภาพการเติบโตของทางด้านไอ้ตัวของปัจจัยการผลิตทั้งแรงงานและก็ทุนเนี่ย
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็เลย
คร่าวๆประมาณนั้น
มองว่าปัจจัยทั้งหมดน่าจะส่งผลให้ จี ดี พี ปีนี้โตได้ เจ็ดจุดแปด ปีหน้า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะเอาละ
สามจุดหก
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ได้ครับ
ได้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ อ่า ทุกคนมองตรงกันนะครับ บ้านเรานี่มีศักยภาพดีครับถ้า
อืม
จี ดี พี จะเห็น ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่แปลกนะครับ เพียงแต่เราต้องต้องตัดอะไรที่มันลดทอนศักยภาพของเราให้มันหายไปนะฮะต้องช่วยกันครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากกันในรายการ
ค่ะ
Money Insight ประจำวันนี้ครับ หมดเวลาแล้วนะฮะ อาจารย์ยุทธนาเราสองคนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ